ผมพันตำรวจโทยุทธทองสารวัตรป้องกันปรามสถานีตำรวจภูธรคลองห้าทำหน้าที่หัวหน้าชุดชุมชนพันยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดของสภ.ห้าครับ
ผมและชื่นชมอย่างที่ผู้กำกับเคยพูดไปแล้วว่าที่จากที่ไปตรวจมาเนี่ย ทั้งหมดแปดจังหวัดเนี่ย ผมว่า ผู้การปทุมเนี่ยเข้าใจบริบทโครงการนี้อย่างลึกซึ้ง
เมื่อเราเปิดใจกันแล้ว ผู้เสพมันก็ต้องมีผู้ขายเปิดใจมาใครขายให้เรา นะครับเนี่ยนะที่เนี่ยนำไปสู่การจับกุมผู้จำหน่ายสองราย นะครับจากผู้เสพสองคนขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อนะครับ นะเขาบอกเลยเมื่อวานผมมาคุยเขาบอกว่าเนี่ยบอกไปแล้วตำรวจคนนี้ผู้กองวินัยเขาไปจับมาแล้วค่ะมาตั้งแต่หนูเริ่มเข้าโครงการแล้ว ส่วนอีกเจ้าหนึ่งก็บอกว่าจับไปแล้วทีแรกเข้าใจว่าเป็นวังน้อยไม่ใช่ ของห้าจับเองนะครับสองคดีเป็นคดีอาญาของของของห้าเองนะไม่รู้เมื่อกี้เอาขึ้นข้อมูลหน่อย นะครับเนี่ยเนี่ยมีอยู่ นะครับว่าจับใครนะไม่ใช่ตัวเลขที่พูดขึ้นมาลอยๆมีเลขคดีมีการจับกุมจริงๆนะครับจากการให้นะข้อมูลของผู้ที่มาสมัครใจบำบัด อันนี้นะผมก็เลยมองว่าโครงการที่ท่านประธานท่านคณะท่านอาจารย์มาให้คำแนะนำเนี่ยโครงการนะชุมชนยั่งยืนเนี่ยมันเป็นโครงการที่ดีมากนะครับชาวบ้านตอบรับนะประชาชนพอใจ นะครับแล้วก็ผมให้สัญญานะครับว่าทุกชุมชนนะทุกโรงพักของในจังหวัดปทุมธานีเนี่ยต้องดำเนินการตามนี้หมด
เพราะเราสู้มามาหลายสิบปีแล้วจับมาจนกระทั่งแต่เริ่มเป็นตำรวจจนกระทั่งเกษียณแล้วมันก็ไม่หมด นะก็เป็นที่มาที่ไปที่ว่าเราทำไมจะทำชุมชนให้เข้มแข็ง ให้มันยั่งยืนตลอดไปถึงแม้ คือ อย่างที่พี่ที่พูดว่า คือนายกเนี่ยท่านรับข้อมูลว่าตำรวจทำอย่างเนี้ย แค่ชุมชนเดียว ต่อหนึ่งสถานีตำรวจ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สถานีก็เท่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ชุมชนแค่คิดแค่ชุมชนละสิบคนก็หมื่นกว่าแล้ว ถ้าทุกชุมชนอ่ะกี่แสน แต่ว่าคนติดยังไม่รวมผู้ค้า นี่คือปัญหาของประเทศเลยใช่ไหมเพราะที่ผ่านมานี่คงไม่มีใครที่เอาแต่ที่ผบ.ของเราเนี่ยก็คงไปนำเรียนท่านนายกถึงออกมา มามาเป็นนโยบายที่เราคงทำต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับคณะภาคีเครือข่ายทุกคนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอชื่นชม ของชุมชนแห่งนี้ของสภ.ของห้านะครับเดี๋ยวเสร็จที่คณะผู้ผมก็จะไปไปชี้แจงเนี่ยในภาพรวมให้ให้หัวหน้าสถานีทุกท่านให้ได้รับทราบนะบริบทในเกี่ยวกับการทำงานการติดตามประเมินผลต่างๆนะโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรนะครับคือ โดยกองการตำรวจนครบาลนะครับได้รับมอบหมายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เราดำเนินการทุกกองบัญชาการนะครับไม่ว่าเป็นกองบัญชาการตำรวจนครบาลภูธรหนึ่งถึงเก้านะครับ เพื่อแก้หาผู้ปัญหาผู้เสพนะครับ เพื่อให้ผู้เสพลดน้อยลงโดยดำเนินการ หนึ่งสถานีต่อหนึ่งชุมชนนะครับสำหรับตำรวจภูธรภาคหนึ่งนี่ก็เข้าร่วมโครงการทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสามสถานีก็เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบสามชุมชนนะครับเป็นการเอ็กซเรย์เอาผู้เสพนะครับเข้ามาสู่กระบวนการบำบัดโดยใช้ชุมชนบำบัด นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถ ดำเนินการไปได้ระยะหนึ่งเดือนอันนี้ต้องรอให้ครบกระบวนการสามเดือนนะครับแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยปลอดยาเสพติดต่อไปและนอกนั้นเราจะมีการขยายไปชุมชนอื่นนะครับควบคู่กับการปราบปรามยา
ท่านจะเห็นว่า นะเบื้องต้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติบังคับให้ทุกหน่วย ไปหาท่านผู้ว่านายอำเภอนะครับเพื่อออกคำสั่งรองรับนะครับ ก็เพื่อต้องการให้มีการบูรณาการ คำว่าบูรณาการนะครับสามหน่วยหลักๆจะต้องรู้ขั้นตอนนะครับขั้นตอนต่างๆที่เราดำเนินการต้องเล่าถามใครถามหน่วยไหนที่มาร่วมกับเราเขาต้องรู้นะครับ โดยเฉพาะชุมชนคณะกรรมการคุ้มประธานคุ้ม พวกนี้ก็ต้องรู้กับเราเดินมาด้วยกันต้องรู้เวลาอาจารย์ไปลงชุมชนอาจารย์อาจจะสุ่มถาม ขั้นตอนพวกนี้เป็นยังไง นะครับถามคณะกรรมการทำงาน ประธานชุมชนคณะกรรมการคุ้มถามประชาชนเหล่านั้น มันดังนั้นจึงเป็นเรื่องจำเป็นนะครับว่า ทุกภาคส่วน